วันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน Marrickville West Primary School นะครับ วันนี้ซึ่งเราใช้เป็นสถานที่ในการเรียนการสอนของโรงเรียนภาษาไทยวัดพุทธรังสีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เด็กๆตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นวันสำคัญของเขา เพราะว่าเขาจะต้อง แสดงผลงานที่เขาได้เรียนมาตลอดระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ที่เรามาสอนที่นี่เขาก็จะต้องวันนี้เนี่ยเขาจะต้องแสดงผลงานว่าสิ่งที่เขาเรียนมาเอาไปใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ไปฝากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าวันนี้เด็กๆเขาแสดงได้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านกงสุลใหญ่นะครับณนครซิดนีย์นะครับ มาเป็นประธานของเราในวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากนะครับ สวัสดีครับ